กัตโต้พาเที่ยว สวัสดีครับพบกับเราอีกเช่นเคยช่อง
สวัสดีครับ
Custo ทู Enjoy ผมน้องพุทธครับ
ผมพี่ปากกาครับ วันนี้เราอยู่ที่พระธาตุดอยตุงนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นพระธาตุประจำปีกุน
หรือเป็นปีของหมูอุดอุดครับ
เดี๋ยวตามพวกเราสองคนไปกันเลยนะครับ
วัดพระมหาชินธาตุเจ้า หรือเรียกโดยทั่วไปว่า วัดพระธาตุดอยตุง ตั้งอยู่บริเวณส่วนที่เรียกว่าหน้าอกของดอยนางนอน ตำบลห้วยไค้ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของชาวเขา โดยดอยตุงมีระยะทางจากอำเภอเมืองเชียงรายประมาณ สี่สิบหก กิโลเมตร และมีพระธาตุดอยตุงประดิษฐานอยู่บนยอดดอย มองเห็นได้ในระยะไกล เนื่องจากพระธาตุดอยตุงตั้งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สองพัน เมตร พระธาตุดอยตุงเป็นพระธาตุที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของจังหวัดเชียงราย ซึ่งมีความเก่าแก่สวยงาม มองเห็นวิวธรรมชาติของเมืองเชียงรายได้อย่างเต็มตา มีลักษณะเป็นเจดีย์สีทองอร่ามสององค์คู่กัน ในรูปแบบทรงปราสาทยอดทรงระฆังกลมขนาดเล็ก
ด้านล่างก็จะมีโคม
ตั้งบนฐานสี่เหลี่ยมกรุกระเบื้องดินเผา และถือเป็นพระธาตุประจำปีกุน ซึ่งปีกุนในคติล้านนานั้น ลักษณะคือช้าง ไม่ใช่หมูดังที่เราเข้าใจกัน นอกจากนี้เมื่อถึงเทศกาลนมัสการพระธาตุดอยตุง จะมีพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและเพื่อนบ้าน จากประเทศใกล้เคียง เช่น ชาวเชียงตุงในรัฐฉาน ประเทศเมียนมา ชาวหลวงพระบาง เวียงจันทน์ สปป.ลาว เดินทางเข้ามานมัสการเป็นประจำทุกปี และในฤดูหนาวบรรยากาศรอบองค์พระธาตุจะสวยงามเป็นพิเศษ เพราะถูกหมอกสีขาวปกคลุมทั่วบริเวณ
ตำนานของพระธาตุดอยตุงกล่าวว่า นี่คือเจดีย์แห่งแรกในอาณาจักรล้านนา อันเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนพระรากขวัญเบื้องซ้าย กระดูกไหปลาร้าที่พระเจ้าอชุตราชทรงอัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่ากันว่าในอดีตได้มีการปักธงตะขาบหรือตุง ที่มีความยาวถึงพันวา ไว้บนยอดดอย ถ้าหากปลายธงไปตกที่ไหนก็จะยึดเอาเป็นที่ตั้งพระสถูป เหตุนี้เองจึงน่าจะเป็นที่มาของชื่อพระธาตุดอยตุง แต่เดิมพระธาตุดอยตุงมีองค์เดียว รูปแบบการก่อสร้างเป็นศิลปะเชียงแสน ย่อมุมไม้สิบสอง คล้ายกับพระธาตุดอยสุเทพ ทั้งนี้เมืองเชียงรายสมัยก่อนเป็นเมืองร้างอยู่หลายครา พระธาตุดอยตุงจึงขาดการบูรณปฏิสังขรณ์ ตัวพระธาตุทรุดโทรมและพังทลายลง พระเจ้ามังรายมหาราชให้สร้างเจดีย์อีกองค์ไว้ใกล้กันอีกองค์หนึ่ง จึงทำให้พระธาตุดอยตุงมีสององค์ ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ องค์พระธาตุทรุดโทรมมาก ครูบาเจ้าศรีวิชัยกับประชาชนเมืองเชียงรายจึงได้บูรณะขึ้นใหม่ โดยสร้างเป็นเจดีย์องค์ระฆังขนาดเล็กสององค์ บนฐานแปดเหลี่ยมตามศิลปะแบบล้านนา การบูรณะครั้งหลังสุดมีขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก โดยกระทรวงมหาดไทย ได้สร้างพระธาตุองค์ใหม่ขึ้นครอบพระเจดีย์เดิมไว้ สำหรับการเดินทางไปวัดพระธาตุดอยตุง ใช้เส้นทางเชียงรายแม่สาย พระตำหนักดอยตุง ก่อนจะถึงทางแยกเข้าพระตำหนักดอยตุง ให้ตรงไปทางสวนรุกขชาติดอยช้างมูบ จะมีป้ายบอกทางวัดพระธาตุดอยตุง ระยะทางจากแยกพระตำหนักถึงวัดประมาณ เจ็ด กิโลเมตร นักเดินทางที่แวะมาเที่ยวพระตำหนักดอยตุงและสวนแม่ฟ้าหลวง ก็ไม่พลาดที่จะมาไหว้พระธาตุดอยตุง โดยเฉพาะท่านที่เกิดปีกุนหรือปีหมู ก็ยิ่งไม่ควรพลาดที่จะมาแวะสักการะพระธาตุดอยตุงด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ วัดพระธาตุดอยตุง สวยงามมากเลยใช่ไหมครับ ใครที่เกิดปีกุนหรือปีหมู ก็มากราบไหว้กันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืม
กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้เราได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปนะครับ
ถ้างั้นพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย